คุณกำลังฟัง ลองเล่า podcast เรื่องเล่าจากหนังสือและเรื่องราวจากสิ่งรอบตัว สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ลองเล่า podcast ในรายการเล่าหนังสือนะครับ หนังสือที่จะถูกนำมาเล่าใน episode นี้นะครับ ก็คือหนังสือที่มีชื่อว่า Smart Thinking วิธีคิดเหนือชั้นของคนธรรมดานะครับ ซึ่งเขียนโดยคุณ Art Markman นะครับ แล้วก็แปลโดยคุณพันนีชูจิระวงศ์นะครับ ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะครับ ในตอนที่อ่านเนี่ยมีเนื้อหาที่ค่อนข้างง่าย แต่ตอนเรียบเรียงและสรุปเนี่ยค่อนข้างยากเลยทีเดียวนะครับ ผมจึงพยายามเรียบเรียงให้เข้าใจได้ง่ายที่สุด คุณผู้ฟังก็ลองฟังแล้วก็ค่อยๆทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันนะครับ คำถามแรกที่เกิดขึ้นเลยนะครับ ก็คือการคิดอย่างฉลาดคืออะไร ก่อนที่จะเริ่มต้นเรียนรู้วิธีการที่จะทำให้คุณคิดอย่างฉลาดได้นั้นนะครับ ผมขออธิบายความหมายของวลีที่ว่าคิดอย่างฉลาดให้คุณผู้ฟังเข้าใจกันก่อนนะครับ การคิดอย่างฉลาดก็คือความสามารถในการแก้ไขปัญหาใหม่ๆ โดยใช้ความรู้เดิมหรือว่าประสบการณ์ที่มีอยู่นะครับมาใช้ร่วมด้วย ซึ่งไม่เหมือนกันกับความฉลาดนะครับ เพราะความฉลาดนั้นคือสิ่งที่ติดตัวคุณมาตั้งแต่เกิดนะครับ ซึ่งมันจะช่วยให้คุณคิดแล้วก็ตัดสินใจในเรื่องต่างๆได้เร็วขึ้น ส่วนการคิดอย่างฉลาดนั้นนะครับ มันคือทักษะการคิด เป็นสิ่งที่คุณสามารถเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนเพื่อพัฒนาตนเองให้คิดอย่างฉลาดได้นะครับ ถ้าหากคุณมีการคิดอย่างฉลาด มันจะทำให้คุณสามารถแก้ไขปัญหา หรือว่าหาคำตอบของอุปสรรคที่เกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง โดยใช้ความรู้เดิมที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ สิ่งแรกที่คุณต้องทำเพื่อฝึกทักษะการคิดอย่างฉลาดนะครับ ก็คือการสร้างนิสัยที่ฉลาด แล้วก็การเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับ ผู้เขียนได้กล่าวเอาไว้ในหนังสือว่า สมองของคุณถูกออกแบบมาให้ไม่คิดมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อให้สมองนั้นได้ถูกใช้ประโยชน์ได้สูงสุดนั่นเอง ดังนั้นนะครับ สิ่งแรกที่คุณควรทำเพื่อให้เกิดปัจจัยที่จะทำให้คุณสามารถคิดอย่างฉลาดได้ก็คือ ทำสิ่งต่างๆให้เป็นนิสัยนะครับ เพื่อให้สมองของคุณคิดให้น้อยที่สุด แล้วสมองของคุณนะครับ ก็จะมีพลังและก็พื้นที่เหลือเฟือในการคิดงานอื่นที่สำคัญกว่านั่นเอง ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ สมมติว่าคุณต้องการจะหยิบปากกาที่อยู่ในลิ้นชักโต๊ะทำงานของคุณ คุณก็จะเอื้อมมือไปเปิดลิ้นชักแล้วก็หยิบปากกาขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรเลยใช่ไหมครับ เพราะมันเกิดจากนิสัยและก็ความเคยชิน คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณวางปากกาไว้ที่ไหน และคุณหยิบมันได้ทันที และสมองของคุณนะครับก็จะถูกใช้งานในการคิดน้อยลง แต่ในทางกลับกัน ถ้าหากคุณเปิดลิ้นชักแล้วไม่มีปากกาอยู่ในนั้น คุณก็ต้องใช้สมองคิดแล้วว่าปากกาหายไปไหน และต้องไปตามหาปากกาที่ไหน หรือว่าคุณวางปากกาไว้ที่ไหนกันแน่ สมองของคุณก็จะถูกใช้งาน แล้วก็ประสิทธิภาพของมันก็จะลดลงตลอดเวลานะครับ อย่างที่ผู้เขียนได้กล่าวไว้ในหนังสือนะครับว่าการคิดอย่างฉลาดต้องอาศัยการสร้างนิสัยที่ฉลาดด้วย ดังนั้นนะครับ คุณจึงควรสร้างนิสัยและความเคยชินให้กับตนเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงาน การขับรถไปทำงาน การวางของไว้ที่ต่างๆ เพื่อลดภาระการคิดให้กับสมองนะครับ และให้คุณใช้สมองคิดงานต่างๆที่สำคัญได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ถ้าหากคุณลองพิจารณาแล้วรู้สึกว่าพฤติกรรมหรือว่านิสัยของคุณนะครับ ยังไม่มีระเบียบแบบแผน หรือว่ามันยังสเปะสปะอยู่ไม่มีรูปแบบนะครับ คุณอาจจะจำเป็นต้องมีการปรับเปลี่ยนนิสัยเพื่อให้มันเข้าร่องเข้ารอยมากขึ้น เป็นระเบียบมากขึ้น เช่น ถ้าหากโต๊ะทำงานของคุณไม่เป็นระเบียบ วางของไม่เป็นที่นะครับ คุณอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนิสัยของคุณนิดหน่อย โดยอาจจะเริ่มต้นที่จัดโต๊ะทุกครั้งก่อนกลับบ้านนะครับแต่ระหว่างวันโต๊ะทำงานของคุณมันอาจจะรกก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร แต่ทุกครั้งนั้นจะต้องจัดโต๊ะก่อนกลับบ้าน ค่อยๆปรับเปลี่ยนนิสัยไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงแรกอาจจะยากหน่อย แต่เมื่อคุณทำจนเป็นนิสัยแล้วนะครับ คุณก็จะสามารถลดภาระการคิดของสมองได้ และโต๊ะของคุณก็จะเป็นระเบียบได้อีกด้วยนะครับ และเมื่อคุณสามารถปรับเปลี่ยนนิสัยของคุณได้แล้วนะครับ สิ่งถัดไปก็คือการส่งเสริมการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ ด้วยการที่คุณรู้ว่าการเรียนรู้ของคุณนั้นก็มีข้อจำกัดเช่นเดียวกัน การคิดอย่างฉลาดนั้นนะครับ ก็ต้องอาศัยการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพร่วมด้วยเช่นกัน แต่ก่อนที่จะไปถึงวิธีการที่จะทำให้คุณเรียนรู้ได้อย่างมีคุณภาพนั้น คุณควรรู้ก่อนนะครับว่าสมองของคนเรานั้นมีข้อจำกัดในการรับรู้แล้วก็มีข้อจำกัดในการคิดเกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นด้วย ซึ่งผู้เขียนเรียกว่า role of three หรือว่าบทบาทของสามสิ่งนะครับ ซึ่งหมายถึงเวลาที่คุณอยู่ในเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งนะครับ ที่มีหลายๆอย่างเกิดขึ้นพร้อมๆกัน คุณจะสนใจหรือว่าจดจำสิ่งที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นได้แค่ประมาณสามสิ่งเท่านั้น ส่วนเหตุการณ์อื่นๆ คุณก็อาจจะจำได้แค่เลือนลาง หรือว่าอาจจะจำไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะครับ สมมุติว่าคุณกำลังนั่งดูซีรีส์เกาหลีตอนหนึ่งอยู่ สิ่งที่คุณจดจำได้อาจจะมีเพียงแค่ฉากที่คุณประทับใจ อาหารที่คุณกำลังทานอยู่ แล้วก็เวลาที่คุณดูจบก็เป็นได้นะครับ เพราะว่าสมองของคุณเลือกที่จะจดจำเฉพาะสิ่งที่โดดเด่นในเหตุการณ์นั้น ซึ่งมันจะมีแค่สามอย่างเท่านั้นที่สมองของคุณสามารถจดจำได้ดีที่สุดนั่นเอง แล้วสมองของคุณจะเลือกจำเหตุการณ์ไหน ในเมื่อมันมีพื้นที่ว่างแค่เพียงสามที่ในสมองของคุณใช่ไหมครับ สิ่งที่สมองคุณจำได้ก็จะมีความเชื่อมโยงมาจากประสบการณ์หรือว่าความรู้ที่เคยมีมาก่อนหน้านี้นะครับ และในการดึงความจำนั้นมาใช้ สมองของคุณก็จะพยายามดึงเอาข้อมูลที่มีแนวโน้มว่าคุณต้องการมากที่สุดในขณะนั้นออกมา จึงส่งผลให้มีข้อมูลเพียงน้อยนิดเท่านั้นนะครับ ที่ถูกดึงมาใช้จากคลังข้อมูลอันมากมายในสมองของคุณ และนี่ก็คือข้อจำกัดในการรับรู้ของคุณนั่นเอง อย่างที่พูดไปนะครับว่าข้อมูลที่ถูกดึงขึ้นมาใช้นั้น จะเป็นข้อมูลที่เกิดจากการเชื่อมโยงมาจากความรู้ที่คุณเคยศึกษามา หรือว่าอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่คุณเคยพบเจอมาเมื่อในอดีตนะครับ เข้ากับเหตุการณ์หรือว่าปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบัน ดังนั้นนะครับ ในการเรียนรู้หรือว่าการทำงาน การที่จะทำให้คุณมีความรู้ที่มีคุณภาพสูงได้นั้น ไม่ใช่เพียงแค่การเรียนแล้วก็เข้าใจสิ่งนั้นเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่คุณต้องมีการเชื่อมความรู้ใหม่ แล้วก็ความรู้ที่เคยมีเข้าด้วยกันด้วย เพื่อให้คุณมีความรู้ที่มีคุณภาพสูง และสามารถนึกถึงข้อมูลที่สำคัญออกมาได้ในตอนที่จำเป็นต้องใช้มันครับ แต่ในการทำให้คุณมีความรู้คุณภาพสูงนั้น ไม่ได้มีเพียงแค่การเชื่อมโยงกับความรู้ที่เคยมีมาก่อนเท่านั้นนะครับ แต่ความรู้หรือว่าข้อมูลที่กำลังเรียนรู้ใหม่นั้น ก็ต้องมีความชัดเจนแล้วก็มีความครบถ้วนด้วยเช่นกัน ซึ่งผู้เขียนให้คำแนะนำว่า เพื่อให้คุณมีความรู้คุณภาพสูงนะครับ คุณควรหาคำอธิบายในรูปแบบการคิดเชิงเหตุและผล ในสิ่งที่คุณกำลังศึกษาหรือว่ากำลังทำความเข้าใจอยู่นั่นเอง ซึ่งการคิดเชิงเหตุและผลนะครับ ก็คือการที่คุณหาคำตอบว่าทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดขึ้น เพราะอะไรจึงทำให้เกิดผลแบบนี้ ซึ่งพูดง่ายๆนะครับ มันก็คือการหาคำตอบให้ชัดเจนนั่นเอง ซึ่งคำถามที่จะทำให้คุณต่อยอดในการคิดเชิงเหตุและผลได้นะครับ ก็คือคำถามที่เริ่มต้นด้วยคำว่าทำไม ซึ่งเป็นคำถามที่ท้าทายความสามารถแล้วก็ทดสอบความรู้ของเราที่มีในเรื่องนั้นได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ และมันก็จะช่วยคุณให้ต่อยอดความรู้ไปอีกระดับได้ดียิ่งขึ้น เพราะคุณต้องพยายามหาคำตอบของคำถามเหล่านั้นให้ได้ดีที่สุด ซึ่งความสามารถในการหาคำตอบนะครับว่าทำไมสิ่งต่างๆถึงทำงานในรูปแบบที่มันเป็นอยู่ ทำไมผลที่เกิดขึ้นจึงเป็นไปในรูปแบบนี้ ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญนะครับของการคิดอย่างฉลาด ยิ่งคุณมีความเข้าใจเชิงเหตุและผลมากเท่าไหร่ คุณภาพความรู้ของคุณก็จะยิ่งสูงมากขึ้นเท่านั้นนะครับ อีกประเด็นที่สำคัญของความรู้เชิงเหตุและผลนะครับ ก็คือคำอธิบายหรือว่าคำตอบนั้นสามารถมีได้หลายชั้น ซึ่งก็หมายถึงเมื่อคุณมีคำตอบให้กับคำถามหนึ่งแล้วนะครับ มันก็มีโอกาสเป็นไปได้เสมอนะครับ ที่จะมีคำถามว่าทำไมเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งจากคำตอบที่คุณเพิ่งได้ตอบไป ซึ่งการถามซ้อนคำถามแบบนี้นะครับ เป็นการถามเพื่อให้ได้คำอธิบายเกี่ยวกับเรื่องนั้นได้อย่างเฉพาะเจาะจงมากขึ้น ตัวอย่างเช่น คุณอาจจะสงสัยว่าทำไมคนถึงอ่านหนังสือน้อยลงใช่ไหมครับ คุณก็คงอาจจะพอหาคำตอบได้ว่า เพราะโซเชียลมีเดียมีอิทธิพลมากขึ้นนั่นเอง และคุณก็อาจจะมีคำถามต่อไปอีกว่า แล้วทำไมคนถึงสนใจโซเชียลมีเดียมากกว่าการอ่านหนังสือล่ะ ซึ่งเมื่อคุณหาคำตอบได้นะครับ และมันก็อาจจะมีคำถามต่อเนื่องได้อีกเรื่อยๆ ซึ่งอาจจะพูดง่ายๆได้นะครับว่าการหาคำอธิบายมาตอบคำถามแบบหลายชั้นแบบนี้นะครับ จะช่วยให้คุณมีความรู้ที่ลึกขึ้น เพราะคุณจำเป็นต้องหาคำตอบให้ละเอียดขึ้นนั่นเอง และแน่นอนว่าถ้าหากคุณมีความรู้เชิงเหตุและผลที่ลึกขึ้นนะครับ คุณก็จะมีความสามารถในการแก้ไขปัญหาที่มีความซับซ้อนได้มากขึ้นเช่นกัน เพราะมันจะช่วยให้คุณค้นหาข้อผิดพลาดของปัญหาที่เกิดขึ้นได้ง่ายขึ้น และยังสามารถเป็นผู้ที่ช่วยแนะนำวิธีแก้ไขปัญหาเหล่านี้กับคนอื่นได้อีกด้วยครับ แต่ถ้าหากคุณไม่แน่ใจว่าคุณหาคำตอบให้กับคำถามที่เกิดขึ้นได้ครบถ้วนหรือไม่นะครับ คุณอาจจะทดสอบด้วยวิธีการเล่าให้ตนเองฟังก็ได้ครับ เพื่อเป็นการทบทวนว่าคุณยังมีคำถามติดค้างอยู่ตรงไหนหรือเปล่า ถ้าหากการพูดให้ตัวเองฟังเป็นไปได้อย่างลื่นไหลนะครับ ไม่สะดุดหรือว่าไม่เกิดข้อสงสัยอะไร นั่นก็แสดงว่าคุณน่าจะมีความรู้แล้วก็การคิดเชิงเหตุและผลครบถ้วนแล้วนั่นเองครับ แต่ถ้าหากคุณอยากจะทดสอบแบบขั้นสูงมากขึ้นกว่านี้อีกนะครับ คุณลองเล่าให้เพื่อนของคุณฟัง เช่น อาจจะเป็นการนำเสนอโปรเจกต์ให้กับเพื่อนร่วมงานฟัง หรืออาจจะเป็นการสรุปเนื้อหาที่เรียนมาให้กับเพื่อนร่วมชั้นฟังก่อนสอบก็ได้นะครับ เพราะคุณอาจจะมีสิ่งที่ผู้เขียนเรียกว่าภาพลวงตาแห่งความรู้ลึก ซึ่งหมายถึงคุณอาจจะคิดว่าสิ่งที่คุณรู้มันลึกมากพอแล้ว มีข้อมูลมากพอแล้ว สิ่งที่คุณรู้มีความชัดเจนครบถ้วน แต่อันที่จริงแล้วนะครับ มันอาจจะยังมีช่องว่างของข้อมูลอยู่ก็เป็นได้ ซึ่งการที่คุณเล่าให้กับเพื่อนของคุณฟังนะครับ จะช่วยให้คุณมีความมั่นใจมากขึ้น ได้ทดสอบความรู้หรือว่าข้อมูลที่มีอยู่ และบางครั้งนะครับ เพื่อนของคุณอาจจะมีคำถามที่คุณนึกไม่ถึง แล้วก็เป็นคำถามที่ยังไม่ได้ค้นหาคำตอบอยู่ก็เป็นได้นะครับ เมื่อคุณมีความรู้เชิงเหตุและผลแล้วนะครับ ถัดไปก็คือการนำความรู้เดิมมาเทียบเคียงเพื่อให้เข้าใจสิ่งใหม่ครับ เมื่อคุณกำลังเจอกับปัญหาหรือว่าสถานการณ์ใหม่ๆที่คุณไม่รู้ว่าจะรับมือกับมันยังไงนะครับ คุณสามารถนำข้อมูลความจำหรือว่าความรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ต่างๆที่คุณเคยเรียนรู้มานำมาใช้เพื่อเป็นตัวช่วยในการคิดหาทางแก้ปัญหาได้ครับ ซึ่งผู้เขียนเรียกว่าการเทียบเคียงนะครับ ซึ่งการเทียบเคียงก็คือการที่คุณนำประสบการณ์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาที่คุณเคยแก้ไขมา ทางออกของเหตุการณ์ต่างๆที่คุณเคยใช้แล้วได้ผลนะครับ ที่มีความคล้ายคลึงกับสถานการณ์ที่กำลังเจอในปัจจุบัน นำสองเหตุการณ์นั้นมาเปรียบเทียบกันนะครับ แล้วดูว่ามีความคล้ายคลึงกันมากแค่ไหน พอที่จะมีวิธีไหนที่จะสามารถดึงมาใช้เพื่อแก้ไขปัญหาในปัจจุบันได้หรือไม่ครับ ปัญหาบางปัญหาอาจจะเหมือนกันนะครับ ถ้าหากโชคดีก็จะสามารถเทียบเคียงและใช้วิธีการแก้ไขปัญหาแบบเดียวกันได้ แต่ตามความเป็นจริงแล้วนะครับ มันไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไป เพราะหลายครั้งแม้จะเป็นปัญหาเดียวกัน รูปแบบเดียวกันนะครับ แต่เมื่อเวลาเปลี่ยน คนเปลี่ยน วิธีคิดเปลี่ยน ผลที่ออกมาก็อาจจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงก็ได้นะครับ ดังนั้นคุณอาจจะไม่สามารถใช้ปัญหาที่คล้ายกันมาทำการเทียบเคียงเพื่อแก้ไขปัญหาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ ถ้าเป็นแบบนั้นนะครับ คุณอาจจะลองปรับมุมมองที่มีต่อปัญหาที่เกิดขึ้น ถอยหลังออกมา มองปัญหาในภาพที่กว้างขึ้นนะครับ มองให้ชัดเจนว่าสาเหตุที่แท้จริงของปัญหาที่เกิดขึ้นมาจากอะไร แล้วลองขยายขอบเขตของปัญหาออกไปให้กว้างขึ้นครับ เพราะอาจจะมีวิธีอื่นที่คุณคาดไม่ถึงให้เทียบเคียงอยู่ก็ได้ ยกตัวอย่างง่ายๆจากในหนังสือนะครับ ปัญหาผ้าหมอง ถ้าหากใครชอบใส่เสื้อขาวก็จะเจอกับปัญหาผ้าหมองไม่สว่างเหมือนตอนที่ซื้อมาใหม่ๆใช่ไหมครับ ซึ่งมันเกิดจากคราบที่ฝังลึกลงไป สมัยก่อนไม่ได้มีนวัตกรรมซักผ้าที่ดีๆแบบนี้นะครับ ซักยังไงก็ไม่สามารถเอาคราบเหลืองออกไปได้ คุณอาจจะต้องลองเปลี่ยนมุมมองนิดนึงนะครับว่าถ้าหากไม่ใช้วิธีการซักให้ผ้าขาว แล้วจะใช้วิธีไหนที่จะทำให้ผ้าขาวขึ้นมาและไม่เห็นคราบเหลืองได้บ้างล่ะ ซึ่งปัญหาผ้าหมองที่จริงแล้วนะครับ เกิดจากผ้าผืนนั้นดูดซับแสงสีฟ้าเข้าไป แต่ไม่สะท้อนแสงสีฟ้านั้นออกมานะครับ จึงทำให้ผ้าดูหมองไม่สดใส แล้วจะทำยังไงล่ะ ให้แสงสีฟ้ามันสะท้อนออกมาได้อีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ คุณก็ต้องเติมสีฟ้าเข้าไปเพื่อช่วยให้มันสะท้อนแสงได้มากขึ้น จึงทำให้สมัยก่อนนะครับ เกิดนวัตกรรมที่มีชื่อว่าการลงครามเกิดขึ้น ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าคุณผู้ฟังจะรู้จักวิธีการลงครามอยู่ไหม แต่ถ้าคุณรู้จักวิธีการลงคราม นั่นแสดงว่าเราเกิดในยุคเดียวกันนะครับ ซึ่งการลงครามก็คือการแช่ผ้าขาวในน้ำที่ผสมผงครามลงไปเล็กน้อยนะครับ ซึ่งมันจะทำให้น้ำเกิดเป็นสีฟ้า สีฟ้าจากครามนะครับ จะช่วยปกปิดคราบหมอง และทำให้ผ้าดูขาวแล้วก็ใหม่ขึ้นมาได้ครับ ซึ่งนี่ก็คือตัวอย่างของการเทียบเคียงของปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ มันอาจจะไม่สามารถเทียบกันได้ดีนัก หรือว่าอาจจะดูแล้วเทียบเคียงกันไม่ได้เลยด้วยซ้ำใช่ไหมครับ จากปัญหาผ้าหมอง แล้วก็เรื่องของการสะท้อนแสงสีฟ้านำมารวมกันจนสามารถแก้ไขปัญหาของผ้าหมองได้ เพราะปัญหาที่แท้จริงของมันก็คือการไม่สะท้อนแสงสีฟ้าออกมานั่นเองใช่ไหมครับ ซึ่งนี่ก็คือตัวอย่างของการใช้การเทียบเคียงเพื่อให้คุณมองปัญหาแล้วก็แก้ไขปัญหาได้ดียิ่งขึ้นครับ ถัดไปนะครับ จะเป็นวิธีการที่จะทำให้คุณสามารถเทียบเคียง มองปัญหา หรือว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในมุมใหม่ๆได้ และสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างฉลาดนะครับ ก็คือการจัดหมวดหมู่ของปัญหาหรือว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งการจัดหมวดหมู่นี้นะครับ ก็คือการจัดกลุ่มของเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆเข้าด้วยกัน โดยการจัดกลุ่มนี้นะครับ จะอิงจากสาเหตุที่แท้จริงของปัญหา โดยวิธีการหาจุดความสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงแต่ละเหตุการณ์ แล้วจัดกลุ่มเข้าไปด้วยกัน และหา keyword ที่แทนภาพรวมของกลุ่มกลุ่มนั้น จากตัวอย่างผ้าหมองนะครับ คุณอาจจะจัดหมวดหมู่ของสองเหตุการณ์เข้าด้วยกัน จากความสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงอยู่ แล้วใช้ keyword ว่า สว่างหรือว่าสดใส เพราะคุณต้องการให้ผ้าที่หมองสว่างสดใสขึ้น และการสะท้อนแสงสีฟ้าของผงคราม ก็จะช่วยให้สว่างและก็สดใสขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นปัญหาที่ดูแล้วเทียบเคียงกันไม่ได้ แต่ความสัมพันธ์อันเล็กน้อยนะครับ ก็ช่วยให้สามารถแก้ไขปัญหาได้เป็นอย่างดี การจัดกลุ่มของปัญหานี้นะครับ เป็นการเปิดโอกาสให้คุณได้ลองเทียบเคียงกับปัญหาหรือว่าสถานการณ์อื่นๆ ที่อาจจะคล้ายหรือว่าอาจจะไม่คล้ายกันก็ได้นะครับ และคุณอาจจะเห็นวิธีการแก้ไขปัญหาใหม่ๆที่คุณคาดไม่ถึงเลยก็ได้ จากสิ่งที่ผมได้พูดมาทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ขั้นตอนแรก ซึ่งก็คือ หนึ่ง การสร้างนิสัยเพื่อลดภาระการทำงานของสมอง สอง การเข้าใจบทบาทของการทำงานและข้อจำกัดของความจำ สาม การเชื่อมโยงความรู้เดิมกับความรู้ใหม่เข้าด้วยกัน สี่ การค้นหาข้อมูลในเชิงเหตุและผล และ ห้า การเทียบเคียงแนวทางแก้ไขปัญหา เพื่อให้สามารถค้นพบวิธีการแก้ปัญหารูปแบบใหม่ได้ สิ่งเหล่านี้คือทักษะนะครับ ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ต้องฝึกฝน คุณเองก็สามารถเป็นคนที่คิดอย่างฉลาดได้นะครับ แต่คุณต้องใช้ระยะเวลาเพื่อพัฒนาทักษะเหล่านี้ให้มีความชำนาญมากขึ้น มันก็เหมือนกับการวิ่งมาราธอนนะครับ วันแรกแค่ สาม กิโลเมตร คุณก็เหนื่อยแทบตายแล้วใช่ไหมครับ แต่เมื่อคุณฝึกซ้อมไปเรื่อยๆ เป็นแรมเดือนหรือว่าแรมปี คุณก็จะสามารถพัฒนาตนเองจนสามารถวิ่ง สี่สิบสอง กิโลเมตรได้ในที่สุดนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับ ไม่ว่าคุณจะกำลังฝึกฝนการคิดอย่างฉลาดอยู่ในขั้นตอนไหนก็ตามนะครับ อย่ารีบร้อนครับ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป และผลลัพธ์ดีๆก็จะตามมา เมื่อคนสามารถฝึกฝนการคิดอย่างฉลาดได้จนชำนาญแล้วนะครับ ผู้เขียนก็ได้ให้คำแนะนำว่าให้ลองเอาวัฒนธรรมการคิดอย่างฉลาดอันนี้นะครับ ไปใช้กับการทำงานแล้วก็องค์กรของคุณลองดู โดยอาจจะเริ่มจากการแนะนำขั้นตอนง่ายๆของการคิดอย่างฉลาดนะครับ เช่น การฝึกนิสัยหรือว่าการฝึกเชื่อมโยงข้อมูลให้กับเพื่อนร่วมงานของคุณได้รู้จักนะครับ แล้วก็ได้ลองพัฒนาไปพร้อมๆกัน หรือว่าในที่ทำงานของคุณนะครับ อาจจะมีขั้นตอนการทำงานที่ดูแล้วสับสน มีหลายคนที่ทำงานไม่ถูกต้องตามขั้นตอนนะครับ คุณอาจจะลองจัดเรียบเรียงกระบวนการทำงานที่ยุ่งเหยิงนั้นนะครับ ให้มีระเบียบแบบแผนเป็นขั้นเป็นตอนที่เข้าใจได้ง่ายมากขึ้น เพื่อให้เกิดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการคิดอย่างฉลาดให้ได้ดีขึ้นนะครับ ถัดไปนะครับ เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น และคุณเทียบเคียงวิธีการแก้ไขปัญหาแล้วนะครับ แต่ก็ยังคิดไม่ออกว่าจะแก้ไขยังไงดี คุณลองไปปรึกษาเพื่อนร่วมงานของคุณลองดูครับ แล้วก็ลองเปิดรับความคิดเห็นใหม่ๆ ที่ได้มาจากคนที่คุณปรึกษา มันอาจจะไม่สามารถแก้ปัญหาของคุณได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ แต่คุณสามารถนำวิธีการเหล่านั้นมาปรับใช้กับตนเองได้ นอกจากคุณจะได้แนวทางการแก้ไขปัญหาแล้วนะครับ สิ่งที่คุณทำยังเป็นการสนับสนุนให้เพื่อนร่วมงานของคุณนั้น กล้าคิดแล้วก็กล้าแสดงความคิดเห็นมากขึ้นด้วยครับ และมันอาจจะช่วยขับเคลื่อนงานของคุณหรือว่าองค์กรของคุณให้พัฒนาได้เร็วขึ้นได้อีกด้วย และอีกสิ่งหนึ่งที่คุณควรนำมาใช้ในการทำงานนะครับ ก็คือการอธิบายให้ผู้อื่นฟัง หลายๆ ครั้งนะครับ ที่การทำงานเกิดอุปสรรคขึ้น เพราะความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนหรือว่าไม่ตรงกัน คำพูดเดียวกันนะครับ แต่ละคนก็อาจจะรับรู้แล้วก็เข้าใจความหมายที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ดังนั้นคุณควรมีความรู้เชิงเหตุและผลที่ลึกนะครับ และสามารถนำไปอธิบายให้คนอื่นฟังได้จนเข้าใจ และเป็นไปในทิศทางเดียวกัน รวมทั้งเมื่อเกิดข้อสงสัย คุณก็ควรถามคำถามเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ ไม่ควรนำข้อสงสัยนั้นไปหาคำตอบด้วยตนเองและตีความไปเอง เพราะความเข้าใจที่ไม่ชัดเจนนะครับ อาจจะทำให้เกิดข้อผิดพลาดในการทำงานได้ ซึ่งคุณควรถามเพื่อให้เกิดความชัดเจน แต่ไม่ใช่การถามเพื่อไล่ต้อนให้อีกฝ่ายจนมุมนะครับ ดังนั้นในการทำงานคุณควรเป็นทั้งผู้ที่มีความชัดเจนในการพูดอธิบาย และเป็นผู้ที่ถามคำถามเพื่อให้เกิดความกระจ่างชัดนะครับ เพื่อให้เกิดข้อผิดพลาดในการทำงานได้น้อยที่สุด และเป็นผู้ที่คิดอย่างฉลาดได้ดีที่สุดครับ แล้วก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเล่าหนังสือ Smart Thinking วิธีคิดเหนือชั้นของคนธรรมดา ถือว่าเป็นหนังสือที่แนะนำวิธีการคิดและก็วิธีการใช้ความรู้ที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ดีมากเลยนะครับ อยากให้คุณผู้ฟังลองนำไปประยุกต์ใช้กับการเรียนหรือว่าการทำงานของตัวเองลองดูนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าสิ่งเหล่านี้คือทักษะที่ต้องอาศัยการฝึกฝนถึงจะเกิดความชำนาญนะครับ และผมเชื่อมั่นว่าถ้าหากคุณได้ลองฝึกการคิดอย่างฉลาดแล้ว วิธีการเหล่านี้นะครับ น่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อย ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามลองเล่า podcast มาจนถึงตอนนี้นะครับ หวังว่า episode นี้คุณผู้ฟังทุกท่านจะได้วิธีการคิดอย่างฉลาดนำไปปรับใช้ในการเรียนและการทำงานให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและก็ผู้อื่นได้นะครับ ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านอีกครั้งครับ สวัสดีครับ